เอาละกลับมากับข่าวใส่ไข่อ่ะคุณหนุ่มคุณมีเรื่องหนุ่มเกาหลีเพราะเดี๋ยวนี้คุณ
ถูกต้องอ๊อปป่ะ
เป็นตุ๊ดเกาหลีคุณพยายามจะเป็นเกาหลีมาก
ไม่ได้พยายามแต่ผมมันยาวไงแล้วมันไม่ได้ตัดไง ไม่ได้ไปตัดนานมาก
โอ
แล้วอ้ย่างหนึ่งช่างทำผมที่คุณเอามาเนี่ย ที่ชื่อกล้องเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยทำผมให้ผมไง
เอาไม่รู้เหรอ
ผมก็เลยต้องแบบ
กล้องไหนกล้องบ๊อบเหวี่ยงเสียงติง
ต้อง <laughs>
แปลว่าอะไร
ถ้าสมมติก็ลองจับฉลากเอาวันไหนกล้องทำผมสวยถ้าสมมติกล้องทำผมสวยก็ว่ากันไปทำ10
เอ้า
ครั้งหรือ6 ครั้ง
นางก็ทำฉันได้สวย
เหรอ
อ้าวโอเคแห่แชร์คลิปหนุ่มเกาหลีเมาคลั่งบนเครื่องบินนะครับริชาร์ดมาร์กนะครับก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะฮะ
ฉันมาคือใครอ่ะนักร้อง
ก็คือนักร้องนะฮะนักร้อง
เพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงนะ
Wherever you go อะไรวะ Right here waiting
Right here waiting
Waiting นะฮะคือชาวเน็ตได้มีการแชร์คลิปวิดีโอนะที่ภาพของหนุ่มเกาหลีนายหนึ่งนะครับที่อยู่ในการคลุ้มคลั่งบนเครื่องบินนะฮะสายการบิน
ไหนดูรูปสิ
ของ Korea Air นะครับ
โอ้ยเป็นภาพเคลื่อนไหวเลย
นี่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปช่วยกันควบคุมผู้ชายคนนี้เอาไว้นะครับแต่ก็ยังแสดงทีท่านะครับหยาบคายด้วยการถ่มน้ำลายใส่หน้าชายคนหนึ่งพยายามเข้าไป
โอ้
มัดตัวของเขาเอาไว้
เมาเหรอ
เมาคือคนนี้เขาบอกกินเหล้าไป2 แก้วเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็โวยเนี่ยถุยน้ำลายใส่เห็นไหม
นิสัย
ที่สำคัญเนี่ยนะครับปรากฏว่า
อุ้ยชัดมาก
สายการบินเนี่ยนะครับบินมาจากกรุงฮานอยนะฮะกำลังจะไปที่กรุงโซลเกาหลีใต้
ค่ะ ครับ
นะครับโดยชายผู้คลุ้มคลั่งในอายุประมาณ34 ปีนะฮะไปต่อยหน้าคือดื่มเข้าไป2 แก้วปุ๊บลุกขึ้นไปต่อยหน้าผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง
เออ
อืม
แล้วพยายามจะทำร้ายเจ้าพนักงานบนเครื่องบินนะพนักงานต้อนรับนะฮะแล้วก็มีรายงานนะครับบอกว่าริชาร์ดมาร์คนะครับนักร้องชื่อดังชาวอเมริกันนะครับรวมกับภรรยาเนี่ยอยู่บนเครื่องลำนี้ด้วย
อืม
โดยมาร์คเนี่ยนะครับก็เข้าไปช่วยเหลือนะฮะไปคุมตัวชายคลั่งคนนี้เอาไว้ด้วยนี่นะฮะเห็นไหมครับนั่นน่ะยืนอยู่นั่นน่ะนะ
อืม
แล้วก็แจ้งมีการ
ชั้นไร business หรือว่า first
ข่าวเนี่ยแจ้งบอกว่าผู้ชายคนนี้ดื่มเครื่องดื่มเหล้าเข้าไป2ช็อต นะฮะ
แต่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ไงใช่ไหม
ก่อนจะเกิดอาการเมาแล้วก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาแต่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยต้องช่วยกันคุมตัวชายคนนี้มัดเอาไว้บนเก้าอี้
นี่โอ้ คนถ่ายรูปริชาร์ดมาร์กไว้เยอะ
จนกระทั่งเครื่องบินเนี่ยลงจอดนะครับโดยที่เรื่องเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นเรื่องเลยถ้าเกิดว่าริชาร์ดมาร์ค
ริชามาไม่อยู่
เขาไม่อยู่แต่บังเอิญว่าเขาอยู่แล้วเขาก็ได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยลงบน
ก็ใช่ไง
Facebook ของตัวเองบอกว่า
นี่
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินไม่ได้รับการฝึกที่ดี
เอาแล้วไง
และมีลูกเรือ1คนและก็ผู้โดยสาร2คนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ของอะไร Korean Airlines เหรอ
ลูกเรือผู้หญิงทั้งหมดไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
และไม่ได้รับการฝึกฝนนะฮะว่าจะควบคุมคนขาดสติได้อย่างไร เขาเริ่มสงบลงตอนที่ผมและผู้โดยสารชายอีกคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปช่วยโคเรียนแอร์ควรจะต้องสอนให้พนักงานเนี่ยนะฮะรู้วิธีการ
นี่ริชาร์ดมาร์กซ์
ควบคุมสถานการณ์เช่นนี้
completely ill prepared and untrained crew
ให้ได้ โดยที่ผู้โดยสารไม่ต้องเข้าไปยุ่ง
อืม
นะฮะ เนี่ยนะครับก็หลังจากนั้นรู้สึกว่าโคเรียแอร์ก็ปิดทำการเลยไม่ขึ้นบิน
เขียนแรง เอ้า
ขนาดนั้น
เลยนะ
ไม่ขึ้นไปที่นี่ไม่ขึ้นไปทั้งหมด
ทั้งหมดเลย 3-4 วันเนี่ยปิดเลยจะไม่เปิดอีก
เอาตายจริง
ปิดหมด ตอนนี้โคเรียแอร์ดวงซวยเหมือนกันนะ
ปิดเลย ปิดเลย
ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเนาะ
คือหยุดไปก่อนเลยตอนนี้เขาว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิดไม่จริงก็อย่ามาฟ้องผมนะตามข่าวว่าอย่างนั้นลองไปเช็คกันดูอีกทีแล้วกัน
อ๋อเพราะว่าต้องปรับเลยต้องปรับสภาพ
นะ ใช่
ปรับสิพี่
ที่สำคัญนะฮะก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดผู้ชายคนนี้อาละวาด
คิดเพื่อ
ขอโทษนะฮะเพราะหล่อมาก
No
หล่อมาก
หล่อ ไหนขอดูรูปหน่อยสิ
หล่อมาก คือ
ไม่เห็นเขาเบอร์หน้า
ผู้ชายคนนี้เขาบอกหล่อมาก
ผู้ชายหล่อเหรอแองจี้
หล่อมาก
อายุ 27เองด้วย
ที่สำคัญเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยนะฮะพอลงเครื่องไปตำรวจจับไปแล้วก็ปล่อยตัวเลย
เพราะ
อ้าว
เพราะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นลูกของนักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งมีธุรกิจอยู่ที่ย่านกังหนำ
ก็คือเป็น somebody เป็น
ก็เป็นแบบมีลูกคนรวยอ่ะ
ลูกคนรวย
หล่อด้วยรวยด้วย
หล่อ
กังนำก็ราชประสงค์ของเราอ่ะใช่ไหม
เลย นะ
หรูๆ
ก็เนี่ยแหละฮะก็เขาเรียกว่า
อยากเห็นหน้าจังเลยไอ้ที่มันเปิดร้อย
เดี๋ยวเปิดให้ดูผมเปิดให้ดู
อ่ะเรื่องเปลี่ยนเลยมดดำเรื่องเปลี่ยนเลยเรากำลังพูดเรื่องโคเรียนแอร์ไลน์อยู่
โตให้มันถุยน้ำลายใส่หน้าก็ช่างมันเถอะถ้ามันหล่ออ่ะเดี๋ยวค่อยไปล้างเอา
มดดำอี <laughs> รับไม่ได้
มดดำจะอ้าปากรับด้วย
อ่ะฮะ